โอเคครับวันนี้ผมก็จะมาแจกวาร์ปฟาร์มนะครับ อันดับแรกเปิดไฟล์ขึ้นมาเปิด ซี
อ่ะ
เปิดซีก่อนเลย
ว่าไงตูน ตูนเป็นไร
แล้วก็เลือกไฟล์ จี ที บอใส่
ทำคลิปเหรอ
แล้วก็เรียกไฟล์เนี่ย
เปิดไมค์ดิเปิดไมค์ก่อน
เฮ้ย แล้วก็เรียกในไฟล์ C นะแล้วก็เรียก teleport หนึ่ง
รักเองรักเอง
ถ้ามันถ้ามันติ๊กไม่ได้นะ กดตรงสคริปต์ เห็นตรงเลขนี้ปะ อันนั้นแหละเอามาเปลี่ยนใส่ตรงนี้
เปิดตรงนี้
แล้วก็ใส่ตรงนี้ด้วย
ปุ๊บปุ๊บ
แล้วก็ใส่ตรงนี้ด้วย มีสามอันนะ กดโอเคไป ลองติ๊กดู เนี่ยติ๊กได้แล้ว บางประเทศเลขไม่เหมือนกันนะ
ตูนเปิดไมค์ดิดิ ตูน เออ
บางประเทศเลขก็จะไม่เหมือนกันนะ <laughs> แล้วก็ถ้าเราจะวับไปไหนแล้วก็
เองเสร็จ
mark ได้เลย สมมุติจะไปตรงแตงโม กดติ๊กตรงนี้ก่อนนะ แล้วก็ติ๊ก เฮ้ยมันวับไม่ไปว่ะ เดี๋ยวถ้าวับไม่ไปต้อง <laughs> วิ่งหาที่ก่อน ต้องวิ่งต้องวิ่งหาที่ก่อน
มันมันผิดพลาดทางเทคนิคใช่ไหมครับ
ทำไมมันไปจริงอะนี่ ต้องวิ่งหาที่นะถ้ามันวับไม่ไปอ่ะ
<laughs>
เฮ้ย หลายรอบแล้ว mark ใหม่ นี่ไงมาแล้วครับ นี่สมมุติผมจะว่ามาฟาร์มตรงนี้ ผมก็ว่ามาฟาร์มได้ชิวๆเลยนะครับ สมมุติจะไปตรงอื่น มาไปแร่ ไปเหมืองแร่ อาติ๊ก เฮ้ย ยังไม่ถึง นี่ครับมาเหมืองแร่แล้ว เนี่ย สำหรับพวกเล่น roleplay นี่ชอบกันจัดเลยตัวเนี้ย จะไปตกปลาเหรอ ตกปลา นี่ครับตกปลาว่ามาได้เลย จะไปร้านรถเหรอ ร้านรถ เนี่ยว่าไปร้านรถน่ะ เนี่ยมาถึงแล้วเนี่ย ส่วน ซี อี เอ ซี ที ฟาร์มไวก็มันใช้ได้แค่บางประเทศนะที่เป็นระบบหลอดอะ บางประเทศรันแล้วก็หลอดหายเฉยๆแต่ว่าฟาร์มฟาร์มมันไม่เร็วเหมือนเดิม เนี่ยก็ว้ามาแบบนี้ สมมติจกปูนแล้วอยากวาร์ปหนีก็มันก็วาร์ปเถอะวะไอ้กระจุกไปแล้ว